คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นสูตรคำนวณเลขเด่นค่ะ เป็นสูตรเลขเด่นปักหลักร้อยชน2สูตรนะคะ ในคลิปนี้สูตรการคำนวณจะชนมาแล้วทั้งหมด 13 งวดนะคะ แอดมินก็จะคำนวณให้ดูในงวดนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะคะ โดยสูตรที่ 1 ค่ะ ใช้หลักหมื่น บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 บวก10หน้าครั้งที่ 2 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก3บวก1บวก1บวก4นะคะ และสูตรที่ 2 จะใช้ร้อยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก3บวก2บวก2บวก2ค่ะ แล้วเราก็จะนำเลขเด่นทั้ง2สูตรนี้มาชนกันเป็นเลขเด่นปักหลักร้อยนะคะ โดยสูตรการคำนวณสูตรที่ 1 แอดมินจะขีดเส้นสีแดงและสูตรที่ 2 จะขีดเส้นสีฟ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณเลยนะคะ วิธีการคำนวณก็จะใช้ผลการออกรางวัลของงวดก่อนเป็นตัวตั้งนะ ผลการออกรางวัลจะอ้างอิงจากการออกสลากนะคะ ไม่ได้อ้างอิงจาก ในเว็บใดๆนะคะ เริ่มคำนวณเลยค่ะ สูตรที่ 1 เส้นสีแดงก็ใช้เลข4บวก6บวก1บวก4นะ4บวก6บวก1บวก4 4บวก6ได้10 10บวก1ได้11 11บวก4ได้15ค่ะ15เรานำเฉพาะเลข5ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่5บวก0ได้5 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้10นะคะใส่0 0บวก4ได้4ก็จะได้เลขเด่นมา5ตัวคือ5 8 9 0 4และสูตรที่2ก็จะใช้เส้นสีฟ้า6บวก6บวก3ค่ะ6บวก6บวก3 6บวก6ได้12 12บวก3ได้15 15เราก็นำเฉพาะเลข5ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่ของสูตรนี้5บวก0ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4ค่ะ เราก็จะได้เลขเด่นในชุดที่2มาทั้งหมด5ตัวเช่นกัน ทีนี้เราก็จะนำเลขเด่นทั้ง2ชุดนี้มาชนกันเลขเด่นที่เห็นชนกันทั้ง2ชุดนะคะก็ได้แก่เลข5เลข8เลข0และเลข4ค่ะ ในงวดนี้นะคะเลขเด่นปักหลักร้อยที่ชนกันก็จะได้แก่เลข5 8 0 4 5 8 0 4จะชนกัน4ตัวนะคะทั้ง2สูตรอันนี้จะเป็นงวดวันที่1กันยา63ค่ะ ทีนี้เลขเด่นที่มันชนกันอาจจะมีหลายตัวหลายชุดเกินนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาสูตรเลขดับหรือเลขเด่นมาชนได้นะคะ วันนี้แอดมินก็จะนำสูตรเลขดับมาชนให้เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะคะถ้าใครชอบที่จะนำสูตรเลขดับมาชนก็เก็บไว้พิจารณานะคะใครไม่ชอบก็ ไม่ว่ากันนะคะ ใครไม่ชอบก็ทิ้งไปนะ สำหรับสูตรเลขดับที่แอดมินจะนำมาชนนะคะก็จะเป็นสูตรแรกนะคะจะเป็นสูตร3สูตรดับบนทุกหลักที่แอดมินเอามาลงไว้เลขดับทุกหลักนะคะดับบนทุกหลักของแอดมินก็จะมีอยู่2ตัวก็ได้แก่เลข5และเลข7นะคะมันมีอยู่3สูตรแต่สูตรที่1กับสูตรที่3มันดับได้เลขเดียวกันคือเลข5เพราะฉะนั้นเลขดับของแอดมินก็คือเลข5และเลข7ถ้าใครชอบที่จะนำเลขดับมาตัดนะคะเราสามารถตัดเลขดับได้เลขดับก็คือเลข5นะคะ ถ้าใครรักเลข5ก็เก็บเลข5ไว้นะคะกันไว้ถ้าใครไม่รักเลข5ก็สามารถตัดดับไปได้เลยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ อีกหนึ่งสูตรนะคะที่จะนำมาตัดดับนะคะเป็นสูตรเลขดับหลักร้อยสิบหน่วยบนชุดคูณ3พารวยนะคะเลขดับหลักร้อยของแอดมินจะดับที่เลข4มันจะดับจริงดับอยู่หรือไม่ถ้าใคร ชอบที่จะตัดเลขดับนะคะแอดมินก็จะตัดเลขดับร้อยให้อีกหนึ่งสูตรนะคะก็คือเลข4 ทีนี้ในสูตรนี้นะคะมันก็จะเหลือเลขเด่นอยู่2ชุดนะคะ2ตัวก็คือเลข8และเลข0นะคะ แอดมินก็ไม่อาจทราบได้นะคะว่าตัวไหนจะมาบางคนอาจจะไม่ชอบเลข หลักร้อยทั้ง2ตัวนี้ก็ ลองหา สูตรการคำนวณสูตรอื่นมาเทียบดูนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวยขอให้โชคดีมีเงินใช้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ